เรียบร้อยเป็นหนึ่งแต้ม เรียบร้อยเป็นหนึ่งแต้มนะครับ เป็นไง เรียบร้อยเป็นหนึ่งแต้ม นี่ กัดเจ้าหนอนยางสไปซ์นะครับของค่ายฮันซาเบสนะครับ หนอนยางลายสวยนะครับราคาถูกนะครับหนึ่งซองได้6ตัวนะครับ50กว่าบาทเท่านั้นนะครับตีผิวน้ำนะ เล็กแค่ไหนก็ไม่รอด เอานี่ อันนี้เป็นหนอนยางสไปซ์นะครับ เกี่ยวกับ นะ หนอนยางสไปซ์นะครับนี่ผลงานเจ้าช่อนนะครับ กัดแบบนิ่มนวลนะครับ ตีลกได้นะครับตีผิวน้ำตีใต้น้ำได้นะครับตีเท็กซัสก็ได้นะครับ ตีผิวน้ำก็ได้ครับน้ำหนัก5กรัมนะครับ5กรัมนิดๆนะครับตีไกลด้วยนะครับตีพุ่งไม่ต้านลมนะครับ ไอของค่ายหันสาเบสนะครับเจ้าหนอนยางสไปซ์นะ นี่ลายสวยด้วยนะครับ นี่ผลงาน เดี๋ยวไปกลับ ปล่อยกลับนะครับปล่อยกลับ <coughs> ไปแล้วเห็นไหม ไปแล้ว ส่วนลอกนะครับเป็นลอก ตีลื่นมากนะครับ มีเสียงปลาลากนะครับตรงนี้ก็มีเสียงกิ๊กและปรับ คอสปูนนะครับ สุดยอดมากลอกตัวนี้